พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะคะผมเราจะมาเล่น DOORS นะคะ แต่ภาพนี่คือเป็นเวอร์ชันน่ารักนะ
เย้ เอ้ย ภาพน่ารักขนาดนี้สัตว์ประหลาดจะน่ารักขนาดไหนเนี่ย
เอ
เออ๊
มาเข้ามาเลยพวกนาย
เข้ามาเลย
นี่แน่
เออนี่เตรียมตัวนะทุกคนคะมาดูเสื้อจะเป็นไงนะ ภาพจะคาวาอี้แค่ไหน
อาจจะ
แม่มีบอกตรงนี้เป็นห้องสมุดนะทุกคน
ว้าว
แล้วดูดิเจ้า figure หน้าตานี่น่ารักตะมุตะมีมาก
หน้าตาแบบนี้ฉันยอมให้มันกัดดีกว่าเว้ย
โอ้โหย
ไป มาแล้วหิวข้าวแล้วเร็วๆอ่ะ
เช
อะไรตรงนี้มีกุญแจไหมนี่
โอ้ยกระโดดได้ด้วยเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่จะกบฉันได้แล้ว
โอเคได้กุญแจแล้วใช่ไหมไขเลยเอเลี่ยน ตรงนี้มีของไม่สนใจเหมือนเดิม
เก็บเก็บเก็บ อ่ะเปิดประตู
เออ ไปเลย
อ่ะ
โอ้ยเข้าตู้วัชแวบ
เอ้ยเออลองเข้าตู้ดูซิลองเข้าตู้กับแป๊บหนึ่งอ้อโอเค
โอ้ยมีกุญแจอีกแล้ว
เข้าได้
โอ้ยไอ้เจ้ากุญแจแล้วพวกนาย
อ่าขายเลย
ไขเลย มันจะมีรอยห้องเหมือนเกมต้นฉบับหรือเปล่าต้องมาดูกันนะ
นี่แน่
นี่
อยากรีบเจอผีเร็วๆแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกุญแจสามห้องซ้อนเลยแหละ
แจกแล้ว
โอ้โห
อ่ะ
เปิดดูซิ มีอะไรไหม เช็คของดู
โอ้ยมีปัตเตอร์ด้วยอันนึง
แสดงว่าต้องมีการเจ็บตัว ตื้อทางนี้เปิดได้เลยใช่ไหม มาดูซิทุกคนครับเข้ามานี่
เปิดเลยจะเกิบ
โอ้โห มีความมืดว่ะ
ฉันเจอล็อกพิก
นี่ทุกคนเข้ามานี่ว้าย
ไปกันเลย
โอ้ยมามามา
มาหรือเปล่า
แอบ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  นี่ไง นี่ไงเสียงมา
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
มาแล้
โอ้โห
ว
โอเค
โอ้ย
ก็คือเหมือนเกมต้นฉบับเลยเอาได้กุญแจมาแล้วทุกคนครับ
ไปไปขายเลย
เปิดตะปู เอ้ยไม่ใช่เปิดตะปูประตู
เจ๊
มาเจอ
เออ โอเคเรียบร้อยเปิดแล้ว
เอาจริงๆนะฉันอยากเห็นหน้าผีตัวรัดสักครั้งหนึ่งจังเลยนะ
เออมา
เฮ้ยจะเป็นยังไงนี่
เฮ้ยแต่อย่าเพิ่งเห็นดีกว่านะ ระวังนะว่าจะมีสกรีนไหมนี่
ว่าฉันได้กุญแจแล้ว
มาเปิดเลย ใจหาทำไมว่าหาโคตรง่ายเลย
นั่นดิ
หาง่ายอย่างนี้ไม่ต้องมีดีกว่าฉันว่า
นี่ไงได้แล้วกุญแจ
โอ้ยกุญแจอีกแล้ว
เขาทำให้เราแบบเดินช้าลงแล้วแบบวันนี้มีกุญแจให้ไขบ่อยๆนี่
สงสัยอยากให้อยู่นานๆ
เอ
โอ้โห
อ
สภาพห้องแบบนี้เหมือนจะโดนไล่เลยเนี่ย
ใช่ มีคนเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไอตัวอะไรพุ่งมาใส่ฉันเมื่อกี้
เฮ้ยหรือว่ามันคือผีตัว
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมเป็นไฟแดงงี้
เออไฟแดงคืออะไร ต้องจอดรถเอ้ย
มาไหมไอ้
ไอ้ไอ้บ้า
โอ้ย
เขาบอกว่า เอ หกสิบ ค่าคุณ มันจะมีไฟแดงสามครั้งเมื่อ เอ หกสิบ จะมาเหรอ ต้องแอบเหรอ
อ๋อน่าจะเป็นคล้ายๆตัวเขียวหรือเปล่าเจ้ากบ เอ หกสิบ เนี่ย
อ๋อเหมือนลัชอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไปเลยทำลายประตูเลยเอเลี่ยน
พังเข้าไปเลยมา
แล้วก็ไปห้องต่อไปได้เลย ใครจะทำอะไรบอกด้วยนะ อยากสำรวจต่อก็บอกได้
ไอ้โอ้ยมีผีโผล่มาจากลิ้นชักเมื่อกี้
โอ้ผีโดเรมอนนะ
เ
น่าจะเป็นตัวเดียวที่ฉันโดนก่อนหน้านี้มั้งนี่
เออเดียบคาวาอี้
<laughs> เดียบคาวาอี้
ดูหน้าดิ
เออหน้าเหมือนแมวบ้านฉันเลย
เอาไปทิ้งเถอะเจ้ากบถ้าแมวหน้าตาแบบนี้ขอของหน่อยขอตังขอตังเยอะๆเลย
ตึบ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  ใช่ เช็คอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ
ไปกันต่อเลยไหมเนี่ยพวกนาย
โอเค ไปเราไม่ต้องฟาร์มของไหมเราไปกันเลยไหมเสียเวลาฟาร์มของ
ให้เราไปกันเลยดีกว่าว่ะ
เอออย่าไปเห็นสัตว์ประหลาดเอ้ยแอบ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 
ไป มามา
ไม่นะเข้าตู้
เร็ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอเค
โอ้
ไปแล้ว
โอ้เสียงฟิวเลยอย่างกับยุง
ย
เออแยกย้ายกันหากุญแจถ้าเจอแล้วบอกด้วย
มีไหมพวกนายหาดู
ตรงนี้เอ้ยได้แล้ว
เอ้ยเจอเรียบร้อย
ไปเลย
ไปไขกันเลยดีกว่าทุกคนไปห้องต่อไปฉันอยากเจอ Figure เร็วๆอยากรู้มันจะน่ารักแค่ไหนเห็นในภาพแล้วมันน่ารักดี แอบ
เฮ้ยขอให้น่ารักเหมือนในเอ้ยอีกแล้วเออ
ไว้ กระพริบอ่ะ
เฮ้ยมันจะไม่มานะเนี่ย
โอ้
โอ้
ไฟฉายฉันหรือเปล่า
เออนายกระพริบไฟฉายกันหรือเปล่า
เอ้ย
หาเลย
โอ้ยคาวาอี้จังเลย
The Hacker ไอตัวอะไรไม่เคยรู้จัก The Hacker โอ้ยเหนื่อยการไขกุญแจนั่นแหละไป
ไป
แอบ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 หาตัวตัว
เฮ้ยหาตู้หาตู้
มา
เป๊บ
โอ้ย
มาแล้ว
โอ้โหย โอ้โหยุง
โอ้
โอ้ยุงบินผ่าน
ย เฮ้ยพวกนายต้องดูดีๆนะว่าเป็นตัวสีแดงหรือตัวสีดำเอ้ย
ขี้ ว้า
อะไร
โอ้ยตัวจากเล่นช้างอีกแล้วเตรียมตัวไปห้องต่อไปห้องสิบสามหรือว่าห้องผีนั่นเอง เออ
ไหนดูสิมีผีไหม
เออมีไหมมีผีไหมโอ้ผีหัวต่อมา
โอ้ยโว้ย นี่ฉัน
โอ้ยจะมีผีโผล่มาไหมเนี่ยไอ้ฟันขาวก็ไม่เห็นมาเลย
เอออาจจะยังไม่มาตอนนี้ไอ้แอบแอบแอบ
ว้าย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 ขอตู้ไก่
โอเคโอเคแอบได้แอบได้แอบได้
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอเค ไปน่าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะอ๋อเนี่ยเจอแล้ว
โอเค
โอ้ฉลามนายนี่ทำอะไรนี่
เฮ้ยรีบไปหาบอสกันดีกว่าพวกเรา
เอออยากเจอ Figure มากเลย
เอ อ ไม่มีอะไร
ไป
ว้ายว้าย
เฮ้ยมาแล้ว
แอบ
ว้ายว้าย
นี่เข้าตู้
แอบไปเล่น
มาแล้วไป
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมาแล้วนะ
เล่นกับฉันยังตรงกันในเล่นเราไหม
รอดอยู่
โอเคโหใจเราจะตรงกันอีกแล้วนะ โอ้ยแล้ว
เฮ้ย
ไป
ขวาขอขวา
อีกแล้วเออ
ฉันขอไกลขอไกลขอไกล
เอ
เฮ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันเร็วขึ้นปะเนี่ย
ไหวมากเออมันเร็วมากเลยนะ
โอ้ยฉันมองไม่เห็นตอนมันผ่านตู้ไปเลยอ่ะ
เออปกติไม่เร็วขนาดนี้ หวยเลยนะขู่ขาจังเลยไหม
เฮ้ย นายก็ดูแต่หัวฉันเนี่ย
ต้องเอากระดาษทรายมาขัดจะได้มันวิบ เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเลือด
ว้าย
ไป
อ๋อนี่เจ้าซีกอ่ะ อ๋อวิ่ง
ไม่ใช่เหรอ
มีเสียงเอฟเฟกต์สุดน่ารักด้วย
เออไอแต่ฉันไม่เห็นแล้วมา
ไหนอะฉันไม่เห็นเออฉันไม่เห็นตัวเลย
เออไอมีเพลงด้วยอ๋อนั่นไงด้านหลังแล้วมาน่ะตรงนั้น
ไกลๆนั่นนะนะ
ไม่รู้โอเพลงสุดแบบว่าไอเนี่ย
ไหนวะ
easy นี่เพลงเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ยโอ้ยด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ฉันมองไม่เห็นเลย ข้างล่างข้างล่าง
ไอ้ด้านล่างเออ
มาเร็วมาเร็ว
ใช่ใช่นี่ทางนี้ทุกคนน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะเพลงนี้อะไรอ่ะเขาบอกว่าเลรูมอะไร
ไป แลรูมสปาว
โอ้ยอะไรอ่ะระวังตัวนี่ใกล้ถึงห้าสิบแล้วก็ได้เจอ Figure แล้ว
ใกล้แล้วอีกเดียว
อีฟิกเกอร์รอฉันก่อนเธอ
โอ้ยแอบแอบขอนี่
ไปไป ไปมาอย่างนี้
โอ้ยสิ่งสำคัญซีกมีแต่ลูกตา
มาอย่างนี้
นี่แน่เข้าตู้
มาแล้ว โอ้โหเร็วมาก
โอ้ยเร็วมาก
อันนี้ห้องห้าสิบทุกคนห้องบอสแต่ประตูก็ธรรมดามากเลยเนี่ย
เออใช่หรือเปล่าเนี่ย
เออเข้ามาดูดี
หรือว่าเขาจะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวนี่ไง
ไ
โอ้โห
เฮ้ย
อ้
โอ้โหภาพชูดีเราต้องวิ่งไปไหน
อ่ะ
วิ่งทำอะไร
คือเราต้องหาด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออหาของหรืออะไร
หาสมุดน่ะ
เอ้ยมันวิ่งลงมาแล้วนะ
ไป โอเคไปนู่นแล้วนี่ไง ครบยังครบยังมันต้องใช้เท่าไหร่วะ
ลองขึ้นไปดู
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ยมันจะขึ้นมา
เฮ้ยมันจะขึ้นมา
มันขึ้นมาว่ะ
แล้ว
แล้วโอ้ยนี่ได้สมุดอีกอันแหละได้เก้าเล่มแล้วตอนนี้
ขอไปดูฝั่งนู้นละกัน
โอ้
เฮ้ยเจ้ากบข้างหน้า
ย ไป
Hi.
ไป โอ้ยกำลังเกิดน้ำลาย
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเจอสมุดอีกอันแล้ว
โอ้ยน่าจะใช่น่าจะใช่
โอเคเราเปิดดูเราเปิดดู
เอ้ยได้แล้วเว้
โอเคเอ้ย
เออโอเค
ย
เราต้องรีบเดินทางก่อนพร้อมกันเร็ว
ฉันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเจ้ากบระวัง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันดักฉัน เคเคเคไปนู่นแล้ววิ่งมา
มาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เกิดเกิดเกิดไปเลยไปเลยเร็ว อ่ะ
วาชา
โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหชิวว่ะ
โหมืดมาก
ฟิกเกอร์ตัวเนี้ยตาบอดชัวร์ยืนอยู่ต่อหน้ายังไม่ไล่เลย
มันตาบอดอยู่แล้วไอ้นายเอ้ยไอ้นายไอ้นายเลยวะ
เออ ไหนนายอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยฉันรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะเคลียร์เกมนี้ก็ได้นะเจ้ากอบเจ้าเลี่ยน
เออก็จริงนะมันเป็นแบบน่ารักไงอาจจะเคลียร์ก็ได้เล่นง่ายดี
เออ
ภูมิใจนะเนี่ยได้เคลียร์เกมดอถึงจะเป็นความ
เอออ้อย
ไป
ง่ายก็เอ้ย
อ๋อมาขอตัวขวา
ไปแล้วฉันล่ะ
ในห้องในห้องเลย
มาในห้อง
ได้ไหมมีตู้ไหมในห้อง
ไม่อยู่
เฮ้ยมาแล้วนะ
แอบเลยแอบเลย
เข้าแล้ว
โอ้
เออไป
ย
ไปเลย
แม่
ไป
โอ้ย ของในของใน
เฮ้ยกระพริบกระพริบ
ของในของใน
แล้วฉันนี่ละกันข้างนอก
เออตรงไหนก็ได้พวกใน
ไม่อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัวเขียวนะตัวเขียว
โอ้ย โอ้วิ่งหลายรอบ
ว่ารอก่อน
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยเกือบออกแล้วนะฉันน่ะ
อีกรอบหนึ่ง
ยังอีกอ่ะ
โอ้ย
มาอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยพอได้แล้ว
เออพอเถอะ
เฮ้ยเหมือนจะไม่มาแล้วนะ
โอเคไม่น่ามาแล้ว
โอเคออก
ไป
โอ้ย
เลย
ถ้าออกปุ๊บใหม่ทีนี่ตายหมู่
นี
ไม่แน่
่ โอ้ย
ไปมาอีกแล้ว
โอ้โห อีกแล
ตัวไหนตัวไหนกันขอตัวขวานี่ขอตัวขวานี่
้ว
ขอซ้ายขอซ้าย
นี่โอ้ยคิดถึงกันแล้วไงเนี่ยมาบ่อย
อันนี้แน่ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สีเขียวอ่ะ
โอ้ยสีดำนะ
อาจจะไม่มีก็ได้
เฮ้ยถ้าไม่มีก็ดีนะโอ้
โอ้ยแล้วของในของ
มาอีกแล้ว
ย
ในมันแดม
โอ้ยแย่
นี่ของในนี่
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สีดำสีดำ
โอเค สีดำสีดำ
โอเคฝั่งไหนฝั่งนี้อ่ะ
นี่ เปิดเลยโอเคห้องยาวทุกคนคะไม่ต้องการกุญแจเราจะรีบไปเพราะจะได้รีบจบนะเกมนี้มันง่ายเกินเล่นนานไปก็เบื่อเร็ว
ใช่เลย
แอบ โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
โอ้ยแอบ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 
สีแดงสีแดงมา
เฮ้ยเอ้ยเข้าโต๊ะเฮ้ยสีแดงนี่มาสามรอบหรือเปล่า
โอ้ย
เออใช่ในสามรอบเราแอบ
ไม่รู้รอดู
โอ้โห
เราแอบสับ
โคตรเร็ว
รอดูรอดู
โอ้ย
โอ้โหย
เฮ้ย
ไม่
โอ้ยว่าไปเดอะแฟลตเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกนะพวกนาย
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหมือนเหมือนเราจะไม่โดนผีผลักมั้งในตู้เนี่ยเราอยู่ได้สบายเลยมั้ง
งั้นขออยู่ทั้งวันโอ้โหยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
เออโหดูอยู่เหมือนบ้านหลังที่สองเลยตู้เนี่ย ยังอีก
โอ้ย
เฮ้ยนี่มันสี่ห้ารอบแล้วนะ
เกินแล้วมั้งนี่ส่วนมากก็จะมีตัวแบบวิ่งทุกคนโอ้ย
โอ้ ยตีอีกแล้ว
เฮ้ยวิ่งอีกแล้วเนี่ย
โอ้เจ้าซีกแล้ว
โอ้ย
โอเคดูประตูดีนะไว้ดูประตูดีๆ เออ
อ่าฝั่งขวา
ทางขวาขวา
ขวาขวา
ฝั่งขวา
ขวาขวา
ขวา
ซิกตัวนี้วิ่งช้ามากสงสัยขาสั้นมา
เนี่ย <laughs> น่าสงสารจริงๆเลย
<laughs>
เออเราขาสั้นเหมือนกันแต่เราก็วิ่งเร็วเพราะเราวิ่งบ่อยเอ๊ะ
โอ้ยผ่านแล้วเนี่ย
อ่ะผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว โอ้โหไม่น่าเราวิ่งตามไม่ทันวิ่งแค่นี้
โอ้ขาสั้น
ห้องแปดสิบเก้าหัวใกล้ร้อยหนึ่งแล้วพวกนาย
โอ้ยเก้าสิบแล้
เอ
เ
ว
้ยจะเคลียร์จริงๆอ่ะเนี่ย
ออ เออเอ้ยจะ
ฝากด้วย
lockpick ว่ะจะ lockpick ใช้เลยไหม
อ๋อใช้เลยใช้เลย
เออนี่ใช้เลยไม่ต้องหากุญแจ โอเค
อ่าฝั่งขวา
เออ ทางขวานี่เอเลี่ยนนำไปเลยเอเลี่ยนใช้กลัว
หนึ่งร้อยแล้ว
หนึ่งร้อยแล้ว
ไปเลยเอเลี่ยนบุกไปเลย
อ่ะ
ข้าแม่
โอ้ข้างหน้า ร้อยหนึ่ง
เอ้า
อ้าวร้อยหนึ่ง
อย่าบอกนะว่าไม่มีบอสนะ
ร้อยหนึ่งแล้วไปไหนไปร้อยสองนะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวแบบนี้ก็แสดงว่าไม่ได้จบที่ร้อยหนึ่งแหละ
เฮ้ยจริงอ่ะเนี่ย
อ้าว ไปได้เรื่อยๆอ่ะ
โอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาร้อยหนึ่งโอ้โหงั้นเราวิ่งถึงร้อยห้าโอ้ยรอบรอบ
โอ้ ยนึกว่าจะไอ้ยอย่า
โอ้
รอบรอบ
มองนะอย่ามอง
ยอายอายอายโอ้ยโอ้ยอายอายเขินอาย
นี่กลมเปิดประตู
โอ้ยนี่จะต้องไปอีกนานแค่ไหนถึงจะเจอบอสเนี่ย
พอแค่นี้ไหม
เราพอแค่นี้ก็ได้นะเนี่ย
เออวิ่งมานี่ไม่เจออะไรเลยอ่ะวิ่งถึงร้อยสิบก็ได้โอ้โหโอ้โห
โอ้ยอายอีกแล้วอายอีกแล้ว
โอ้ ย
อ่ะถึงแล้ว
โอเคถึงแล้ว
บอสเอ้า
เอาไปว่าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ตอนแรกฉันนึกว่าจะเจอบอสนะนี่
เออแบบด่านร้อยหนึ่งจะเหมือนแบบไอ้เจ้า Figure มาโจมตีเราอะไรแบบนี้
เอ้
เออ
ยโอ้เสียดายจริงๆเลย
โอ้ไม่เหมือนอย่างที่คิด